พาไปชิมกันบ้างค่ะ จะพาไปชิมเมนูอาหารท้องถิ่นของเขายำปลาเม็งค่ะเขาบอกว่าเป็นของดีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปดูค่ะว่าจะแซ่บซีดขนาดไหน ไปกันที่ภัตตาคารซินหัวลงนะคะ อยู่ที่เทศบาลเมืองนาสารอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
ที่นี่เขามีเมนูเด็ดจากปลาเม็งค่ะ ปลาเม็งก็คือปลาตัวจิ๋วหัวคล้ายปลาดุก แต่หางเหมือนปลาเนื้ออ่อน ก็นำมาแปรรูปค่ะ เป็นปลาแห้งเสียบไม้ แล้วก็เตรียมนำมาทำเป็นเมนูยำปลาเม็งเนี่ยแหละค่ะ ตามแบบฉบับภาคใต้ ตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมจากลูกค้า ใครมาก็ต้องสั่งต้องลองชิมจนเป็นอาหารขึ้นชื่อของร้านแล้วก็อำเภอบ้านนาสารกันเลยทีเดียว
ครับ
เนี่ยแหละของดีของบ้านนาสารค่ะ
อื้อฮือ
โดยคุณทิชาชนทเนศนะคะ เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าเปิดร้านมาตั้งแต่ปี 2501
โอ้โฮ
สืบทอดกิจการต่อจากครอบครัวเนี่ยตัวเองเป็นรุ่นที่ 3 แล้ว ที่ร้านเองบริการทั้งอาหารไทยและจีน ส่วนเมนูยำปลาเม็งเนี่ยก็เริ่มคิดค้นทำขึ้นมาเมื่อปี 2525 ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ไปเจอปลาชนิดหนึ่งตากแห้งค่ะ แล้วนำมาทำยำมันมีรสชาติออกหวาน
ครับ
ก็เลยติดใจ
โอ้โฮ
เลยคิดว่าเนี่ยที่สุราษฎร์ธานีก็มีปลาเมงเนี่ยเป็นปลาประจำถิ่นของแม่น้ำตาปีแล้วก็คลองฉวางเนี่ยชาวประมงที่จับได้เขาจะโยนทิ้งอ่ะเพราะว่าคลีบแหลมแล้วก็เป็นปลาที่ไร้ราคาในยุคนั้นโถ
อา อื้อฮือ
ก็เลยเกิดไอเดียอ่ะจับปลาเมงมาแปรรูปซะเลยเอาให้คล้ายๆกับปลาที่ชิมที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ทำเป็นยำตามแบบสไตล์ปักใต้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ กลายเป็นยำปลาเม็งต้นตำรับ สร้างมูลค่ากับปลาเมงที่เคยไร้ราคา แต่ว่าปัจจุบันต้องบอกแบบนี้ แทบไม่เพียงพอต่อความต้องการเลยล่ะค่ะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะ แล้วจากที่
ครับ
จับตามธรรมชาติตอนนี้ต้องหาวิธีเพาะเลี้ยงค่ะ เพราะว่าปลาสดเนี่ยมูลค่าสูงถึงกิโลกรัมละ
โอ้โฮ
500 บาทแล้วนะตอนนี้
โอ้โฮ
ส่วนถ้ามาตากแห้งรมควันเนี่ยราคาสูงถึงกิโลกรัมละ
โอ้โฮ
3,500 บาท
เอาตากแห้งดีกว่า <chuckles>
โอ้คิดดูว่าจากไร้ค่าตอนนั้นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณทิชากันนะคะ พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยจับปลาเม็งได้เนี่ยก็คือทิ้งเลยเพราะว่าปลาเม็งเนี่ยจะมีเยี่ยงข้างๆนะคะที่แทงแล้วเจ็บมากอะค่ะก็ชาวบ้านเขาก็จะไม่นิยมแต่ว่าพอทางที่นี่เนี่ยทางพ่อคุณพ่อแม่เนี่ยจับมาลองทำก็กลายเป็นว่าเป็นเมนูยอดนิยมนะคะแล้วก็มีราคาขึ้นมาค่ะไม่เพียงพอเลยค่ะก็ถ้ามานาสารนะคะก็แวะมาที่ร้านซิงหัวลงนาสารนะคะแล้วก็มาชิมเมนูต่างๆของปลาเม็งนะคะทำได้หลายอย่างค่ะยำปลาเม็งต้มโค้งปลาเม็งปลาเม็งเครื่องแกงนะคะหรือว่าจะเป็นปลาเม็งจิ้มน้ำปลาหวานแล้วก็มาดูซิว่าสมคำล่ำลือไหมคะ
โอ้โฮตอนนี้
โอ้ทำได้หลายเมนูด้วยนะ นอกจากยำต้มโค้งต้มอะไรก็ได้นะ
อื้อฮือ ครับ
อย่าลืมนะคะภัตตาคารซินห้วนลงนาสารอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีใครไปนะคะ โทรสอบถามได้เลยค่ะ เบอร์ 077 341 104 ค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่บนเหลาเลยนะ
โอ
ภัตตาคารเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับยำปลาเม็งตอนนี้สุราษฎร์ธานีไม่ใช่มีแต่หอยนางรมไม่ใช่มีแต่ไข่เค็มแล้วก็ไม่ใช่มีเงาะอร่อยเท่านั้น
้ น่าลองนะ มีปลาเม็งแถมไปอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ยังมียำปลาเม็งเพิ่มขึ้นอีกนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ